มานั่นนี่เฮ็ดโตเนาะ
สบายดีพี่น้องยามค่ำๆลมหนาวพี่น้องเอ้ยครึ้มฝนครึ้มฟ้าพี่น้องพุ่นปาดโงนพ้น
แล้วขึ้นมาเบิ่ง
เมื่อคืนนี่นอนลายพี่น้องเอ้ย <laughs> โบเหมื่อฝนตก โบเหมื่อมาพอมันตกเช้าแล้วนึกว่าน้ำหมอก มื้อนี้สิมากินข้าวกับครอบครัวพี่น้องเอ้ยแล้วมีหยังกินพี่น้อง น้องใส่สิมีแต่แจ่วหั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาหยังกินพี่น้องเอ้ยพี่เจ้าก็มีแต่ตูดหลอก โอ้ยบ่ได้ขาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้ครอบครัวหิวดอก ไม่มีอะไรก็ ควักมูลมังสังขยาออกมาปลดลงดูลูกปลดลงให้แม่ดู
เฮ็ดจังหวะ มัน
<coughs> ทางนี้นำ
มาร้านให้โต๊ะ กินข้าว
มาร้ายกับลูกข่อย ห้ามเตะลูกฉัน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย ห้ามแตะลูกฉันเลยนะ นอนอยู่ลูกนอนอยู่ถือไม้แสหน่อยเร็วๆไปเอาไม้แสหน่อยมาลูกไปไหม
เมนูมัน
มาพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำเอ้ยอุ้ยกินข้าวแรงน้ำกันพี่น้อง ลืม
เมนูยัง
แจ่วกับอิหยังดาดดาดนี่เฮ้ย
ดาดซีน
ชิ้นหมูบ่
หมู
แม่นบ่
แม่นแต่ว่า
ดาดชิ้นหมูว่าซั่น
กับอาหารหลัก
แจ่วบักกอกพี่น้องเอ้ย
เที่ยวอาหารหลัก
<laughs> แจ่วบักกอกพี่น้องขาดบ่ได้คือแจ่วบักกอก
บ่ขาดบ่ได้ ทุกคาบ
หาบ่ได้ขาดแนวกินดอกคันเฮาไปเลาะกับทางครอบครัวกันนี่แหละแถวหาดแหละพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องไข่เบิ่นหาก็ซื้อแนวกินมา ไว้เบิ่นหากับมาม่าพี่น้องเอ้ย พ่อแม่สิกินน้ำล้างบ่
ลาปลา
โอ้แม่เฒ่าตั้งเฮือนไก่เพิ่นเอาลาบเพิ่นเอาปลามาให้ลาบ
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
มาพี่น้องมาเข้าไปกินก่อนบัดนี้
แซ่บอยู่
พอน้องดีแท็กเป็นคนดาดดาดสิ้นพี่น้อง
โอ้ ยกโป้ดูแซ่บ
ดาดสิ้นรวนสิ้น่
แซ บ
อ่า
ยับไปอีกบ่ครับ เอาทิพขาวยับไป
เอาบ่วงอันนี้เด้อ
ดาดสิ้นจำแจมากอกพี่น้องมามา
เอาบ่วงมา
ภาพข่อยคือวับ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 เป็นอะไรภาพข่อย
บ่วงเฮาเองแล้ว
ขออภัยจ้ะพี่น้อง ภาพมันคืออย่างวืบวับวืบวับ เป็นอย่างเนาะ
มีบ่วงล่ะ
มันเมิดได้ค่ะเปิดแฟลชพี่น้อง
บ่วงมาไม่ได้กระทะ
เปลี่ยนมุมพี่น้องก็เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมค่ะพี่น้อง
เอาแล้ว เอาแล้ว
จิบ แม่น เอาไปเอาไป เออ
อีหยัง
อ่ะกลับไปจับไปเองเด้อ
อีหยังหักค่ะ
ขวดน้อย น้ำปลาค่ะมาพี่น้องมาเปลี่ยนมุมโอ้ยบริกินจักเถื่อดอก เปลี่ยนมุมกันอยู่นี่แหละ
ด่านหมู
ยับไปบักละ
ด่านหมูใส่มะเขือ
ยับไปอีละ
มะเขือในสวน
เอออันนั้นละ สวัสดีพี่น้องอีดอกคุณ ก็ได้ข่าวเย็นข่าวฮอด
กินง่ายๆเลยเนาะบ้านเฮา
ยาว <laughs> มาบอลพี่น้อง ขึ้นมาแต่ใส่กับร้านไส้เพิ่น
มาจะใส่นะ จบใส่เรื่อง
อืม แบบ
เช็ด
แซ่บไปละ
เออ ยังยังยัง
กินนะ มีในการอื่นทำกันเนี่ย
น้อง
ยังยังยังกำลัง
เฮ้ยเราได้ปลาเราได้ปลามาใช่ไหม
กำลังเป็นแท้หน่วยไม่ใหญ่ตึกน้องเฮ้ย
ฮะ นี่ไงตึกสรุปป่ะ
ไม่ใหญ่ตึกสะดุ้งเอาบ่แขกว่ะ
ปลา หมูพี่น้อง ตึกสรุปกับปลาเองมาสั่น
อันนี้แม่แล้วเขาบอกว่า
พี่น้องเห็นอยู่ดอก เถาคนที่มากินน้ำเฮาบ่อยๆค่ะ ปลายังไงก็แม่
ปลานิ่นกับปลากระดือ
มีหยังกระสู่กันกินใกล้กัน
ตักไปเลย
นะ
นอนอยู่ลูกนอนอยู่ อืม
อาหารง่ายๆแบบบ้านเฮา อยากเขียดไปลงหวย อยากกบเกิดไปคุด
พี่
ต้องตักมาเห็น
อยากกินปลาก็ลงหวย
เราต้องได้น้องๆก็ได้นะ
เอา เอามาตักปะ
นี่ นี่นี่ คือ
หลาปั่นเอาเองบ่
นี่นี่
กำลังกำลัง
เฮ้ยเบิดลุ
จองกับตัวการบ่ฮักกับบ่พากันใช้ใส่ตัวการฮัก
กำลังสิเป็นแผน
นี่นี่ นี่เบิ้ง
อืมสดสดขายไปแก้มาลูกกินนะลูก
โอ้พี่น้องเออเอาหนึ่งว่าเอาสิถือคนนอกมัน
เรื่องหนอกกระทะตีหัวเนาะ
ถือว่า ตัวว่าเลยถือ
คือผม นี่นี่ เอาคน
เพื่อน้ำสิเย็น ตาเอ้ย แก้วหามาให้กำ
ลงแล้วลงขำป่ะฮะ
จับเขาบ่จับเราลงตอนไหน เอาว่าเราตึกสนุกเนาะแต่เราจะมาจากไหน คนนี้เลยลง
มันป้าเราออกจากตู้เย็นบ่ฮะ
แล้ว
โอ้เห็นป้าช่วงนั้นป้าลุงอัน ลุงอันนั้นมาตึกมื้อหันเด้ ลุงตาน่ะ เราไปเขาตู้เย็นไว้
แม่นบ่แม่
แมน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 
แม่นแม่น
ผมไปซื้อ
มันคืออ่อนนะจ๊ะ
อืม
เอา ใส่ตู้เย็นบ่ได้ช่องผิดมันได้สิแข็งลูก
งับข้าวงับเผา มากอกให้ค่ะ อืม
มักก็คือ มัก มักเล่น
นอนลงคุณนอนลง
อ้าว
คือติดมือครับ
ที่เอาเตียงซีนหน่อยๆจังหน่อยนะหนังหยกตัวต่างวัง
สามารถน้ำมันสีเกะกะ กินโลด เพื่อนต่ำ
พอพืชแม่มันจังมาบวน
เพื่อนต่ำมันก็มาวนอยู่ใส่เลยผู้แล้วผู้กินตังตัวเนาะ
กินหย่อนแข็งมันกินบ่ค่ะ
ผ้าเขาตั้ง
คอยว่า อยากได้แบบผู้สบายนะ
ผ้าเขาตั้ง
คนนี้สี่คนเออเอาไปเฮ็ดง่ายกว่านะ
บ่ใหม่
เฮ็ดจำมัน ชื่อหาคน หมู่คู่มากบ่ได้มาก มันจม
ชอบไหมแบบนั้น
ก็ยังเฮ็ดเอาเอง
ใส่ไหม
ไม่ไผบ้านไม่หยังก็ได้
แซ่บพี่น้องเลย กว่าใส่มักเด่นห้วยทิ้งไข่ ใบผักบัวกระเทียมที่มือพอน้องดีแท็ก
กับหัวอาหาร
แป้งนัว
ผงชูรส หัวอาหารใส่ลาย
นี่อร่อยนี่หรอผักอร่อย
แป้งนัวทั้งเฮาใส่ร้ายกับบนัวดอกพี่น้อง
ไปใส่น่ะ
ไปหลอกห้างัว
ก็คือแป้งนัวทั้งผังพี่น้อง
หาลูกชายไปบ่เห็น
รสชาติมันต่างกันพระเจ้า
อืมนัวมาก
อืมนั่น
เขาจะมาเป็นนัวนะ
อยากอิ่มแบบนะ
แต่น้ำแข็งตา ยังบ่เย็น
แซ่บบ่ล่ะ
อืมอร่อย
หึแซ่บบ่
ได้เลยพี่น้องพี่น้อง
อร่อยก็ล่าแหละพี่น้องเอ้ยป้าเดี๋ยวมาสั่ง
น่าจะพอก็ลูก
เดี๋ยวจะมาเบิ่งทำแม่ละปลาต่อพี่น้อง นี่เพราะว่าลูกๆมันอยากกินข้าว ก็เลยกินก่อนปลาลาปลา ไปออกมา
อืมอืมอืม
จะบิดกิน กินข้าวจะบิดกินข้าวล้ำ
จัง
กินมันละลาย เปลี่ยนช้อนโต๊ะอีกเลยค่ะ
สิเป็นสาวเลยเด้ ใช้ต่างคำพุ่น
อืม
ดูอีดอกคูณ คูณเอ้ย คูณ
อย่าเอ้ยมัน
<laughs> นอน ผู้อีดอกหลัก
อืม
เบิ่งทำแม่ลาบปลาต่อพี่น้อง จักโตก่อนนี่แม่
มาหลายโตแล้วเอ้ยปลากระโดดเนาะ
เอากุย
ปลานิลน่ะสองโตน้อย
ตกลงลาบปลากระเดิดปะทะผสมปลานิลพี่น้องเอ๋ย น้ำมันบ่เย็นทำแม่ เอามาใส่ซองถ้วยพี่น้องเอ้ย น้ำเย็นจังลาบได้นะ ขั้นนั้นลาบน้ำห่อนมันสิกลายเป็นป่น
มันก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง
กระซุกแหละ
ปลานิลเหาะ
ตำให้มันเข้ากันมา เจ้าใส่ยังไงเนี่ยแม่ลงไปนะแม่
ขัวมาคือ แป้งนัวหน่อยหนึ่ง
อันก้อนน้อยๆนี่บัดไปบัดมันใส่ผักใส่หยาเอ้ยใส่ผักลงไปแบบแบบบัดแล้วนะเครื่องโคกบ่ได้พี่น้องบัดเฮาคาร่นแล้วนะ มันมันผุนะ
ผักบ่หลายปานใดดอก
ก็บ่เอาผักหอมเปรย์นะแม่จังแซ่บ
เออ ข้าว
คนมาบ่ไปน้ำลูกชายไปเก็บผักหอมเปรย์พี่น้อง อ้าวงาม มาพี่น้องเอ้ย ปาด น้ำสิท่วมบ้านน้ำหมง นี่เอาใบทั้งลุ่มมาเด้อลูกนั่งลง อืมอย่ากงโก้นั่นน่ะลูกอืม ขี่สิไล่ลงหูดัง ได้พักคำเพลอันทำแม่เพิ่นปลูกใหม่พี่น้องอันโตสุ่มๆอันใหญ่ๆลายๆนั่น มันตายมันเหยาะแล้วก็เอามานิบใหม่พี่น้องเอ้ย ดูพี่น้องผักหอมเปรย์ปนอันผักอีหยัง อืมใบบัวบกเออ อืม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 หมดแดง เอากำหนึ่งลูก งามมันรีรอได้พี่น้องเอ้ย อันนี้สวนครัวอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อผักขะแยะก็เป็นดอกอะไรเดียวก็ได้บานแหละ อันนี้หอมเสริมพี่น้อง สาระแหน่ สองอ่างไป อันนี้ก็หอมเสริมเสริมพลังพี่น้อง มันสิใบใบคนๆนั่นเด้พี่น้องอันนี้ผักบัวสวนจ่อมค่ะพี่น้อง นะผักอีตู่เบี้ยผักอีตู่อยู่หน้าแหละพี่น้อง ผูกแจผูกกระมี่ผูก ผูกข้างผูก
พ่อบ่
ข้างผูกกระมี่พี่น้องเอ้ยผักอีตู่ ผูกผักแพรวอ่างน่ะก็มี เอาเบี้ยอันเงาเงามาได้ลูกเดี๋ยวไปเอาอ่อนๆได้ พี่หอมเปรย์ของแท้นะพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยนะ เนี่ยใหญ่อีหลีหรอ เบิ่งสิเก็บไปให้ทาแม่ลองใส่ลาบปลา ใหญ่สุดๆเลยแหละพุ่น นี่ ผู้อยู่ลุ่มผู้ก็มีพี่น้องเอ้ยอุ้ยงาม กินกับข้าวปุ้นเด้ผักหอมเนี่ย ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำๆ ผู้ปะเฒ่าก็อัดประตูหัวเลย ปะเฒ่าปะถากินลาบปลาบ่สิอัดประตูหัวปลาเลย ฮะ แล้วแหละ ตกลงไม่เฒ่ากินผู้เดียว สวนเนี่ยสวนหน้าบ้านค่ะพี่น้อง สวนดอกไม้ เออกินปิ้งเอา งามบ่คะพี่น้องหน้าบ้านของหนู โอ้ย อย่างปลาตีนแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือเกิบ เด้ อันสวนดอกไม้พี่น้อง มันบ่ทันเป็นดอกลายดอกส้มก็ได้ ลายสนิทอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยมืดครึ้ม ปลูกดอกม่วงพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งซอยหน่อยพี่น้องปีนี้นะซ้ำสิกิน บ่ว่าต้นใดพี่น้องเอ้ยต้นน้อยต้นใหญ่ต้นเถาต้น ลายผ้าหลายปีก็เป็นหมดพี่น้องเอ้ยโอ้ยปีนี้นะ ซ้ำสิได้กินบักม่วงสุกพี่น้องเอ้ยซ้ำสิได้เฮ็ดบักม่วงแผ่น อ่ะพี่น้องเอ้ยก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้แหละเนาะ พาชมบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านแล้วก็เบิ่งเฒ่าแม่ลาบปลากินข้าวเล้งเนาะพี่น้องเนาะ จังได้ก็กราบ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามตลอดมาขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่อยู่ด้านมาถึงมื้อนี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ คลิปใดผิดพลาดว่าเอาหยังไปก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเนาะผู้เขาบ่เบิ่งใหม่ก็ได้นะพี่น้องส่องเจสายแดกพี่น้องเอ้ย สำบายดีเนาะตอนนี้พ้นแงะแงะแงะพี่น้องเอ้ย ปบก่อน